สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ที่หลายคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมมะละกอถึงต้องใส่หลายเมล็ดทำไมต้อง เอาไว้1ถุงต้องมีหลายต้นนะครับ ผมเพราะมะละกอเนี่ยจะมีอยู่3เพศนะครับ คือตัวผู้ตัวเมียและดอกกระเทยนะครับ ที่เราใส่นะครับหลายต้นนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ ก็คือว่า เวลาเราเพาะเนี่ยนะครับ เราต้องเผื่อคัดเพศด้วยนะครับ คืออย่างน้อยถุงหนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ผมเวลาเพาะเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ปัญหาก็คือว่า ผมปลูกกลางแจ้ง เจอฝนบ่อยๆ ไม่เจอแดดนะครับ โอกาสที่จะยุบตายก็มีนะครับ มีแมลงกัด ก็มีนะครับ ผมเหมือนต้นนี้นะครับ อาจจะเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ ผมทำให้ปัญหาในการ อัตราการรอดเนี่ยมันจะน้อยนะครับ ในช่วงหน้าฝน <laughs> ก็คือต้นเนี่ย นะครับ ถ้าผมจะไปปลูกเนี่ยรุ่นเนี้ย ผมเอาไปปลูกละนะครับ รุ่นประมาณเนี้ยเนี่ย เอาไปปลูกละนะครับ แต่นี่คือ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็น รุ่นนี้นะครับ ซึ่ง สามารถปลูกได้เลยนะครับ ปลูกได้เลย นะครับเอาตรงนี้ นะครับ สามารถที่จะเอาไปลงปลูกได้เลยนะครับ ก็คือ1ถุงเนี่ย นะครับ เวลาเราปลูกเนี่ย นะครับ อย่างน้อยๆให้เขารอดประมาณสัก2ต้นถึง3ต้นนะครับ แล้วนะครับ เวลาเขาออกดอกมาประมาณสัก 2 เดือนนะครับ หลังเราได้ลองปลูกเนี่ย มันก็จะมีดอกนะครับ แล้วเราก็จะไปคัดเพศนะครับ ก็คือ คัดออกนะครับ ให้เหลือ1ต้น ก็คือเลี้ยงเป็นดอกกระเทยไว้นะครับ ดอกกระเทยก็คือ ดอกที่เป็นลูกยาวนะครับ ผมจะเป็นมะละกอแขกนวลศรีสะเกษนะครับ ลูกใหญ่ยักษ์นะครับ หรือ จะเป็น มะละกอฮอลแลนด์ ก็ต้องคัดเพศเหมือนกันนะครับ ดอกตัวเมียนะครับ ลูกจะ เป็น ลูกกลมสั้นป้อมนะครับเก็บเมล็ดไม่ได้นะครับ เราจะเก็บเมล็ดนะครับ เฉพาะกับลูกที่เป็นดอกกระเทยก็คือลูกที่เป็นลูกลักษณะลูกยาวนะครับ โอกาสที่เขาจะกลายพันธุ์นี่คือน้อยมากนะครับ ผมนี่คือการเพาะนะครับทำไม นะครับ หลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับทำไมใส่ถุงแล้วเมล็ดไม่ได้เหรออะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องเผื่อรอด เผื่อแมลงกัดนะครับ เผื่อ ยุบ เผื่อเจอฝนเยอะๆ เผื่อรากเน่าโคนเน่านะครับ มันก็จะเป็น ปัญหาตามมานะครับ ทีหลัง ส่วน รุ่นนะครับ ส่วนมากที่สวนเนี่ย จะปลูกนะครับ เนี่ยประมาณรุ่นนี้นะครับ ผมคือลงปลูกได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเพาะเนี่ยนะครับ เป็นที่โล่งแจ้ง ทำให้เขาเจอแสงแดดนะครับ ผมเขาจะเป็นใบออกสีเหลืองอมเขียวนะครับ เขาจะมีความทนทานต่อ แดดได้ ถ้าเราลงปลูกเขาอัตราการรอดเขาจะสูงนะครับผม อันนี้เป็นมะละกอแขกนวลศรีสะเกษที่เราจะไปปลูกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฮอลแลนด์นะครับผม คือ การเพาะก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ดินนะครับ ผสมกับแกลบดำนะครับผม ถ้ามีปุ๋ยก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ เล็กน้อย หรือนะครับ ถ้าเป็นบางสวนนะครับ เขาจะใช้เมทาลาซิลผสมลงไปในเมล็ดเลยนะครับผม แต่ถ้าเจอฝนเยอะๆแบบนี้ เราก็อาจจะใช้เป็นเชื้อไคโตโนมานะครับ มาลดราดตอนที่เมล็ดยังไม่งอก หรือเมล็ดที่งอกแล้วนะครับ อัตราการรอดก็จะทำให้เขานะครับมีอัตรารอดที่สูงนะครับ แต่ก็มีต้นที่ไม่ขึ้นบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ ก็มีต้นที่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตายไปบ้างก็มีนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เราต้องใส่เมล็ดนะครับ หลายๆเมล็ดในช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี้ก็จะเพาะยากหน่อย เพราะว่าอากาศอัตราการงอกนะครับ อากาศเย็นก็งอกได้น้อยนะครับ แต่ก็มีเคล็ดเทคนิคอยู่ว่าหาฟางมาปกคลุมหน้าถุงไว้นะครับ ก็จะช่วยให้อัตราการงอกเพิ่มขึ้นได้ แต่ช่วงหน้าฝนนี้คือเราต้องดูแลเรื่องเชื้อราให้ดีแค่นั้นเองนะครับผม ตรงนี้ก็โซนนั้นก็จะพร้อมปลูกแล้วนะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ ก็น่าจะอายุได้ประมาณ 10 วันนะครับ 10 วันก็ได้ประมาณนี้นะครับ 1 เดือนก็จะประมาณนั้นนะครับผม ประมาณ 1 เดือนนิดๆนะครับ ต้นกล้าก็สามารถที่จะเอาลงปลูกได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการตอบคำถามน่าจะพอจะเข้าใจเนาะ <laughs> ว่ามะละกอมันมี 3 เพศ ที่เราเห็นขายกันตามท้องตลาดทั่วไปก็เห็นถุงละต้น ถุงละต้นอะไรประมาณนี้คือไม่ได้คัดเพศนะครับ ไม่มีใครที่จะดูเมล็ดมะละกอแล้วสามารถรู้ได้เลยว่ามะละกอคือเพศอะไร เราต้องปลูกรอดูดอกก่อนนะครับ รอดูดอกก่อนแล้วถึงคัดเพศได้นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูก แต่คนที่เขาปลูกชำนาญแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องคัดเพศนะครับผมก็น่าจะมาแชร์นะครับ มาแบ่งปันนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักเข้ามาทางสวนยายหนูอินเตอร์นะครับ สอบถามได้นะครับผม ส่วนวิธีการปลูก การรักษาโรคแมลง การใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ มีวิธีการปลูกแบบจบละเอียดในคลิปเดียวอยู่นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาประมาณเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ